เอา สวัสดีครับ อยู่กับจ่าตุ้ยคนชอบแมคโคร เอามาดูรุ่นใหญ่กันครับ มาดูรุ่นใหญ่กันดูรุ่นเล็กมาเยอะแล้ว โอ้ นี่ครับรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เพิ่งลงครับรุ่นเล็กกำลังเกี่ยวอยู่นู่นเลย อันนี้รุ่นใหญ่ครับเพิ่งมา ฟาสเหมือนกันครับรุ่นใหญ่ โอ้ เอา เปลี่ยนอะไร เร็วเหมือนกันนะครับ มาดูความแรงของเขาครับ เครื่องสองร้อยหกสิบแรง ตัวเดินสิบสอง เอช ที ของไทยเสียงยนต์ครับ อายุอานามก็สิบห้าปี สิบห้าปียังแรงอยู่ครับ ดูครับโอ้โห เอา คนขับฟาสมากเลย นี่ครับ สิบห้าปีครับยังแรงอยู่เลย ไทยเสียงยนต์ ค่ายนี้การันตีคุณภาพได้ เอา สิบไร่ไม่น่าถึงชั่วโมงครับ โอ้เดินตามไม่ทันครับต้องยืนแล้วครับ เราเกี่ยวสิบไร่เกือบวันครับ ส่วนเขาเกี่ยวสิบไร่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าๆหรือสองชั่วโมง นะครับปากกว้างครับสามเมตร สิบห้าปี อายุอานามสิบห้าปีครับแต่ก็ยังหล่อเหลาเอาการ นี่ครับ โอ้หล่อใช้ได้หล่อใช้ได้ โอ้ ดันเข้าไป ดันเข้าไป เอาเปิดหน้าใหม่แล้วครับ เอา โอ้ขึ้นสบายเลยครับ ไม่ต้องเอารถไถมาเปิดเลย นะครับไม่เหมือนกันกับน้องเล็กนะครับขาวๆนู่นน้องเล็กต้องเอารถไถเปิดทางครับ ส่วนพี่ใหญ่เราไม่ต้องเลยครับ ขึ้นเองเลย โอ้โหสุดยอด เอา ยืนรอตรงนี้แหละครับไปไม่ไหว เอาพี่ใหญ่เจอ น้องเล็กครับพี่ใหญ่อายุสิบห้าปี ส่วนคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม อายุสิบสองปี พี่กับน้องเจอกันครับ เกี่ยวข้าวอยู่ข้างๆกัน แม่มันหล่อเหลาใช้ได้เลยครับ สิบไร่ให้ประมาณสองชั่วโมงครับ ถ้าย้อนแสงก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆเดินตามไม่ไหวครับ ไกลเหลือเกิน ต้องรอให้รถมาหาครับ นี่ครับมาแล้วครับ ถ้ามันไกลก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บอกว่าเดินตามมาไหวอ่าน้องเล็กน่าจะเสร็จแล้วครับน้องเล็ก เดินออกมาแล้ว น่าจะกลับแล้วครับน้องเล็กเสร็จแล้วครับ น้องเล็กเริ่มเกี่ยวเก้าโมงครึ่งเกือบสิบโมงครับเสร็จ ตอนนี้กี่โมงไม่รู้ อ๋อ มาดูไทยเสียงยงดอน นะครับโอ้โหสีม่วงสุดใจเลยครับ เอา รอครับ โอ้โห โอ้ฝุ่นครับฝุ่น ก็หึมเล้าใจยังเลยครับเสียงเครื่องยนต์ โอ้โหดันนิ่มๆเอาไป คุณลุงสิบห้าปี เจอกับคุณลูกสิบสองปีครับโน่นกำลังออกมา โอ้โหด่วนข้าวล้มจริงๆครับ มุมโน้นจะมีข้าวล้มอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เอา เกี่ยวที่หลังเสร็จก่อนครับโอ้โห จะเสร็จแล้วครับเนี่ยหมายถึงว่าทุ่งอ่าหนึ่ง หนึ่งอะไรล่ะ หนึ่งกระเบื้องเอา ปากกว้างครับสามเมตร โอ้ต้องขออภัยนะครับ เดินตามไม่ทันครับ โอ้ยกลับตัวเร็วมากเลยครับไม่ต้องกลัวว่า แท็กจะขาดเลยครับ ไว้ใจได้เลยแท็กเหล็ก กลับตัวได้สบายครับ อ่าต้นไม้ครับเป็นอุปสรรค อุ้มใหญ่เหมือนกันครับน่าจะ สองจุดห้า ตันครับ อุ้มนี้ ปากเงียบดีมากเลยครับ สิบห้าปีนี่เสียงยังเงียบอยู่เลย เอ้า โอ้โห โอ้ ฝุ่นครับฝุ่น โอ้ดันเร็วมากเลยครับแตกต่างกันลิบลับเลยกับ คูโบต้า คูโบต้าค่อยเป็นค่อยไปครับ ไปเรื่อยๆ ไปกลับก็หมดแล้วครับแป๊บเดียวครับไปกลับหมดเลย ดันเร็วมากครับ เรียบร้อย โอ้ไม่ต้องกลัวว่าจะ ติดหล่มเลยครับ แค่นี้สบายครับ ดินกำลังดี นี่ครับ วิ่งกลับมารอบนี้ แล้วก็วิ่งกลับอีกรอบหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วครับ เร็วมาก ดูกลับตัวครับ ดูกลับตัวครับ นี่ หมดแล้วครับ ไปรอบนี้หมดแล้ว แป๊บเดียวครับ ประมาณยี่สิบนาทีครับ จบ หนึ่งกระเบื้อง อ่ะ ดูพอเป็นกระใสครับ ดูพอเป็นกระใส ยังไงแล้วถ้ามีโอกาสดีๆหรือคลิปดีๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ